วันนี้เวลา 17:48 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดหนองป่าพงอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีในการทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินต้นในการนี้ทรงรับผ้าไตรจากเจ้าพนักงานสุภรัตน์วางเหนือพานแว่นฟ้าซึ่งตั้งอยู่หน้าอาสน์สงฆ์ จากนั้นทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระประธานอุโบสถทรงหยิบผ้าห่มสำหรับพระประธานที่วางอยู่บนหลังผ้าไตรพระราชทานเจ้าพนักงานภูษามาลา ต่อมาอธิบดีกรมการศาสนากราบบังคมทูลจำนวนพระสงฆ์ที่จำพรรษาครบไตรมาสจบแล้วทรงหยิบผ้าไตรที่พานแว่นฟ้าพาดระหว่างพระกรแล้วประนมพระหัตถ์ผินพระพักตร์สู่พระประธานทรงว่านโมตัสสะจบ3หนแล้วผินพระพักตร์สู่ที่ชุมนุมสงฆ์ทรงกล่าวคำถวายผ้าพระกฐินทรงประเคนผ้าไตรและเทียนปาติโมกข์แด่พระสงฆ์รูปที่สอง วัดแห่งนี้เป็นวัดป่าสายวิปัสสนากรรมฐานจัดตั้งโดยพระโพธิญาณเถระหรือหลวงปู่ชาสุภัทโทตั้งแต่ปี 2497 ต่อมาได้รับพระราชทานวิสุงคมสีมาเมื่อวันที่ 5 เมษายน 2517 ปัจจุบันมีพระราชภาวนาวิกรมเลี่ยมถิตธรรมโมเป็นเจ้าอาวาสมีพระภิกษุและสามเณรจำพรรษา 36 รูป ต่อมาเสด็จพระราชดำเนินโดยรถไฟฟ้าพระที่นั่งไปยังเจดีย์พระโพธิญาณเถระเมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึงยังเจดีย์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงวางพวงมาลัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยสักการะรูปเหมือนและอัฐิธาตุหลวงปู่ชาสุภัทโทแล้วทรงประเคนเครื่องไทยธรรมถวายพระสงฆ์5รูปสำหรับบริเวณพระเจดีย์แห่งนี้เดิมเคยเป็นสถานที่ใช้ประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพของหลวงปู่ชาสุภัทโท ต่อมาเหล่าศิษยานุศิษย์และผู้มีจิตศรัทธาที่เลื่อมใสได้สร้างเจดีย์ขึ้นเป็นการถาวรเพื่อบรรจุอัฐิธาตุของหลวงปู่ชาสุภัทโทโดยเจดีย์มีรูปแบบผสมผสานระหว่างสถาปัตยกรรมอีสานกับล้านช้างองค์เจดีย์เป็นบัวเหลี่ยมสีเหลืองทองตั้งอยู่บนฐานกลมมีบันไดทางขึ้นและทางเข้าสี่ทิศภายในมีเจดีย์แก้วยอดเงินบรรจุอัฐิหลวงปู่ชาสุภัทโทซึ่งตั้งอยู่ใจกลางสถูปเจดีย์ โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงเยี่ยมราษฎรที่ไปรอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จและชื่นชมพระบารมีอย่างใกล้ชิดโดยทรงโบกพระหัตถ์พร้อมแย้มพระสวนให้แก่ราษฎรสร้างความปลาบปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่ราษฎรในพื้นที่เป็นล้นพ้น